เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลจีตำเกาะอุบลราชธานี นะฮะก็คือว่าเป็นชายอายุ 25 ปีซึ่งติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะครับ เมื่อกลางเดือน เมษายนเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมคือว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำร่างไปประกอบพิธีฌาปนกิจที่เมรุวัดเลียบเทศบาลนครอุบลราชธานีซึ่งพิธีก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายครับตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขให้ฌาปนกิจไม่เกิน 20 ชั่วโมงหลังจากที่เสียชีวิต เพื่อไม่ให้เชื้อมีโอกาสแพร่ระบาดผ่านสารคัดหลั่ง สำหรับผู้เสียชีวิตก็พบว่ามีโรคอ้วนนะครับน้ำหนักตัวมากถึง 145 กิโลกรัม แล้วก็เป็นคนที่ 2 ของจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวานนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 6 คนด้วยครับเป็นผู้ป่วยที่มาจากต่างจังหวัดรวมแล้วผู้ป่วยสะสม 255 คนรักษาหาย 141 คนแล้วก็ยังรักษาอยู่ 112 คนนะครับ
ไม่ล็อกดาวน์ไม่เคอร์ฟิวแต่ประกาศเพิ่มค่ะนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีออกประกาศเพิ่มเติมคนที่เดินทางมาจาก 50 จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงไม่ว่าจะผ่านทางสนามบินรถไฟรถยนต์โดยสารรถยนต์ส่วนตัวเข้ามาแล้วต้องรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่และต้องกักตัวเพราะไปดูไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วนำเชื้อเข้ามาระบาดในพื้นที่มาติดคนในครอบครัวที่อยู่ในอุบลราชธานีนะคะซึ่งประกาศฉบับนี้ก็มีผลบังคับใช้วันนี้ค่ะ 5 พฤษภาคมใครฝ่าฝืนจะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายนะคะ ส่วนที่บึงกาฬพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่ม 2 คนมีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อก่อนหน้าซึ่งทางทีมสาธารณสุขก็ออกแนวทางปฏิบัติสำหรับคนที่เดินทางเข้ามาในบึงกาฬนะคะโดยเฉพาะถ้ามาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 6 จังหวัดสีแดงเข้มต้องมีเอกสารอนุญาตเดินทางออกนอกจังหวัดเสี่ยงมีใบรับรองผลการตรวจโควิด -19 ภายใน 72 ชั่วโมงด้วยเอาแบบนั้นเลยนะคะแล้วก็ต้องลงทะเบียนผ่าน
ครับ
QR Code บึงกาฬ Tracker ก่อนจะเข้าจังหวัดค่ะระบบจะติดตามตัวคุณเลยว่าคุณกักตัวหรือไม่แล้วไปอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ